สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า KLX 230 SE นะครับ ผมก็จะมารีวิวหลังจากที่ผมใช้งานมาครบ 1,000 กิโลนะครับ ก็เพิ่งเอารถไปเข้าศูนย์บริการมานะครับ ที่คาวาซากิระยองนะครับ ค่าใช้จ่ายในการ service 1,000 กิโลจะอยู่ที่ 1,200 ถึง 1,300 บาทนะครับ อยู่ที่เราเลือกยี่ห้อน้ำมันเครื่องด้วยครับ ของผมอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็พี่เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ผมถามแล้วแหละ ถ้าเช็คอีกรอบหนึ่งจะเป็น 1 รอบ 6,000 กิโลนะครับ ราคาจะอยู่ที่ไม่เกิน 700 บาทครับ จะไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองครับ เปลี่ยนแต่ตัวน้ำมันเครื่องนะครับที่ถาม ก็สำหรับผมที่ใช้งานมา 1,000 กิโลนะครับ ตอนนี้ปัญหาที่ผมเจอนะครับ เรื่องความร้อนจากเครื่องยนต์ครับ มันร้อนมากเลยสำหรับผมอะปัญหามีแค่ตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับ คือผมอะเป็นคนที่ขับรถจากในเมือง แล้วก็ไปอีกอำเภอหนึ่งเพื่อใช้ผมใช้ในการทำงานนะครับ ก็ระยะทางประมาณ 30 กิโลนะครับ คือแค่ออกจากบ้านมาถึงแยกไฟแดงประมาณสักไม่เกิน 5 กิโลครับ ผมรู้สึกว่าเครื่องมันค่อนข้างที่จะร้อนมากครับ เวลาจอดติดไฟแดงแล้วขาลงแล้ว ความร้อนจากเครื่องมันมาปะทะกับขาเราครับ นี่ผมใส่ขายาวทำงานนะครับ ขาสั้นผมว่าน่าจะ คือมันร้อนมากอะมันร้อนเกินอะเนี่ยปัญหาสำหรับผมครับที่ผมเจอ ก็วันนี้เราก็จะมาทดสอบเจ้า Top Speed กันด้วยนะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่ ไปดูกันเลยครับ Top speed ที่ทำได้นะครับ ของเจ้า KLX 230 นะครับอยู่ที่ 118 นะครับ สุดแล้วครับได้เท่านี้ครับไม่สามารถไปต่อได้แล้วครับ ก็เป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่มีการ remap หรือว่าใส่ท่อแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าผมได้มีโอกาส remap เจ้าตัว KLX 230 นะครับ หรือว่าใส่ท่อ ผมก็จะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับว่า Top Speed มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ